สวัสดีครับเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะครับกับเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับเจอกันกับพี่นุนะครับ ก็นะครับ ก่อนที่เราจะทำสิ่งอื่นสิ่งใดเราอธิษฐาน ด้วยกันก่อนนะครับ ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับเด็กๆสาธุการพระเจ้าบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสขอพระองค์ทรงอวยพรผู้จักรารายการรวีเด็กผู้จักรที่เสริมสร้างจิตวิญญาณของเด็กๆให้ความเข้าใจ ในการเรียนรู้พระคำเรียนรู้บทเรียนที่ ครูตุ๊กตาได้สอนในชั้นรวีเด็กขอพระเจ้าอวยพรเด็กทุกคนให้ผู้จักรมีสติปัญญาในการเรียนรู้ผู้จักรเข้าใจเรื่องราวของพระองค์มากขึ้นผู้จักรเราอธิษฐานขอมอบเวลาไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับเด็กๆก่อนที่เราจะ ฟังบทเรียนจากครูตุ๊กตานะครับเราฟังเพลงจากพี่ๆนะครับกันก่อนนะครับพี่ๆร้องเพลงเพราะมากนะครับเราไปฟังเพลงด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เรามาร้องเพลง หน้าที่ของฉันนะครับร้องด้วยกันครับ
หน้าที่ของฉันในวันนี้ฉันจะทำด้วยความจริงใจ ฉันจะทำให้ดีที่สุดตามกำลังที่ฉันมีอยู่ฉันจะรักและช่วยผู้อื่นเมื่อยังมีชีวิตวันนี้พระเยซูสถิตอยู่ไกล และประทานกำลังทุกวัน
อีกรอบหนึ่งครับ
หน้าที่ของฉันในวันนี้ฉันจะทำด้วยความจริงใจ ฉันจะทำให้ดีที่สุดตามกำลังที่ฉันมีอยู่ฉันจะรักและช่วยผู้อื่นเมื่อยังมีชีวิตวันนี้พระเยซูสถิตอยู่ไกลและประทานกำลังทุกวัน ลา ลา ลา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 เย้
เด็กๆวันนี้พี่นุสอนเพลงอะไรให้เด็กๆคะ นะคะเป็นเพลงที่เด็กๆสามารถร้องได้นะคะโอเคนะคะเราอธิษฐานกัน สรรเสริญสาธุการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้มีน้ำพระทัยที่ดีที่สุดให้กับพวกเราทุกคนเราขอบคุณพระองค์ในช่วงเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน โอเคเด็กๆคะ ครูจะพูดให้ฟังนะคะ ครูระวีที่โบสถ์เนี่ย เคยสอนว่าอย่างนี้นะคะ ครูระวีเขาสอนว่า มีคำอธิษฐานว่าขอให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในแผ่นดินสวรรค์ ขอให้สำเร็จในแผ่นดินโลกเหมือนกัน นะคะครูระวีเคยสอนแบบนี้นะคะแปลว่าอะไรแปลว่า ความตั้งใจของพระเจ้าที่อยู่ในสวรรค์ยังไง ก็ให้ ในแผ่นดินโลกก็ให้เป็นเหมือนกันโอ้มันจะเป็นไปได้ไหม ได้สินะคะ น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในสวรรค์แปลว่าอะไรเด็กๆทราบไหมคะ ว้าวลองคิดดู นะคะ ครูไกด์ให้ก่อนแล้วกันนะคะ เด็กๆคิดว่า ทูตสวรรค์ทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในสวรรค์ ได้ไหมคะ ว่าได้แน่นอน นะคะเอ๊ะทูตสวรรค์ทำยังไงให้พระเจ้า พอพระทัยล่ะ ทูตสวรรค์ทำยังไงให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในสวรรค์ล่ะ อ้าวเด็กคนที่หนึ่งตอบว่าไง เด็กคนที่หนึ่งตอบว่า ทูตสวรรค์ทำทันที เมื่อพระเจ้าสั่ง ใช้ได้ค่ะ ทูตสวรรค์จะทำทันทีเมื่อพระเจ้าสั่งใช้ได้เลยนะคะ อ้าวคำตอบที่สองที่เด็กละวีที่โบสถ์ตอบนะคะ มีเด็กอีกคนหนึ่งนะคะ เขาตอบว่า เขาทำเท่าที่เขาทำได้ โอ้ เขาสามารถทำเท่าที่เขาทำได้ ก็โอเคนะคะ ก็คือ ทำเท่าที่ความสามารถทำได้ นะคะ ก็คือทำเต็มที่นั่นเอง น้องคนที่สองก็ตอบโอเคนะคะเด็กๆนะคะ โอเคเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กระวีคนที่สามนะคะเด็กคนที่สามนะคะก็ตอบครูระวีนะคะว่า ทำอย่างที่พระเจ้าสั่ง โดยไม่ต้องคิดทำอย่างอื่น นะคะพระเจ้าสั่งอะไรก็จะทำอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น เจ๋งอ่ะ คำตอบนี้ก็ใช้ได้ คือไม่มีข้อแม้ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะ พระเจ้าสั่งอย่างนี้แต่ฉันคิดจะทำอีกอย่างหนึ่ง อ๋อคุณครูระวีสั่งอย่างนี้แต่ฉันคิดจะทำอย่างหนึ่งไม่เลยนะคะน้องคนนี้เขาตอบว่า พระเจ้าสั่งไงก็จะทำงั้นน่ะไม่คิดอย่างอื่นไม่คิดทำอย่างอื่น ใช้ได้ โอเคค่ะผ่าน นะคะเจ๋งคนที่สาม นะคะ ต่อไป คนที่สี่ เด็กระวีคนที่สี่ก็ตอบอย่างนี้เด็กๆเขาบอกว่าทำได้ ไม่สงสัย ไม่ต้องถามเชื่อฟังก็พอแล้ว แปลว่าอะไรแปลว่าพระเจ้าสั่ง ก็ไม่ถามอีก เชื่อฟัง และก็ทำตามเลย เด็กคนนี้ก็โอเคนะคะ ทั้งสี่คนให้เต็มร้อยหมดเลยนะคะมีข้อไหนผิดล่ะไม่มีเลยถูกหมดเลยเต็มร้อยนะคะและมีข้อไหนถูกที่สุดล่ะ ครูว่าถูกที่สุดทั้งสี่ข้อนั่นแหละ นะคะ ว้าวและเด็กๆล่ะคะ เด็กๆคิดว่าจะทำให้ พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จ ได้ยังไง นะคะนอกจากสี่ข้อนี้ เด็กๆคะ ไม่ว่าวิธีไหนนะคะทั้งสี่วิธีถูกที่สุดเลยนะคะ จำไว้นะคะว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือเชื่อฟังและทำตามรับรองไม่ผิดแน่นอนนะคะ ในกิจการบทที่5ข้อ29เดี๋ยวพี่นุมาอ่านให้ฟังอีกนะคะและเดี๋ยวพี่นุนำอธิษฐาน นะคะโอเคค่ะสัปดาห์นี้บ๊ายบาย
ในพระธรรมกิจการบทที่ 5 ข้อ 29 เปโตรและอัครทูตอื่นตอบว่า พวกเราย่อมเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่ามนุษย์ อาเมน สาธุการพระเจ้าบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในเช้าวันอาทิตย์ที่พระองค์ทรงเมตตาให้เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้ พระวจนะคำที่ครูตุ๊กตามีโอกาสได้สอนรวีพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพรเด็กๆทุกคนที่จะเข้าใจในถ้อยคำที่ครูตุ๊กตาได้สอนพระเจ้าค่ะและพระเจ้าค่ะเป็นเด็กๆที่เชื่อฟังและเติบโตเป็นพระเจ้าค่ะเด็กๆที่ รู้จักพระองค์พระเจ้าในอนาคตและเขาจะเติบโตเป็นเด็กที่ ดีพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงอวยพรทุกคน พระเจ้าค่ะเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
ชอบกดไลค์ถ้า love กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามและกดกระดิ่งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของคริสตจักรด้วยนะคะ กดเลยพระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย